อาตามาพี่น้องบู่หว่าเฮาเชี่ยนยังม้นนี้เฮาต้องมียังที่พิเศษไปไปเลยฮะพอต้องโสกคนนอนหนนอนนจนนปลุกสาวอยากถ่ายูกพนันพิ่นว่าพนงามเกินไปแล้วไอยากเขากองผู้สไอีหมดเลยน้องแล้วหยักเลยอ้ยไม่ได้ถ่าย ກະທາຍເອົາໝາກເຜົ້າອັນນີ້ເຮົາຫໍຫໍກໍຕົ້ມຊ່ອຍກັນຫໍກໍຕົ້ມເດີ້ເອີ້ສ່ວນຫໍນ້ຳນີ້ຕິການຫໍຕົ້ມນີ້ຂັ້ນຕອນຈັກເພິ່ນເຮັດຈັ່ງໃດນີ້ບໍ່ແລ້ວເອົາຈຸງເຮັດຈັງດກນ เนี่ยเนี่ยเเสืเลี้ยงเสือเลี้ยงอธิยบายฟังเห้อเหดก่อนเสือเขาวเสือขขาสองเสือเขาป่าเจตุใดก่อนขั้วเขา อ๋อหนิให้เพินเน่นโบนิเบนิจังได้เฮ็ดได้จังได้คนว้าวเอ้ยฮะเขนี่คือมันเลยคือเหลื่ลอมเถอะใส่ผักใส่ปุกนวลปานนีน้ทำอิดนี่เ้มามเขาก่อนมาเขานึงเขามาเขานึนึงเามาหไหนเนีเ่ยไม่ก็รามีตรองวอกดังๆเลย มันจึงสิจูบก่นเากเอื้อยมาๆนี่เพิ่นเพิ่นว่ามาเข้าก่อนมาเข้าจักสุมงบ่ได้บ่3 3 4สม3 4เป็นเป็นแล้วเนาะยก เพิ่นมาเขาสามชัม่วโมงแล้วก็มาหนึ่งบ่หนึ่งซุกแล้วก็มาใส่หมกค้างเอาหมกเผาใส่น้ำตาลใส่แม่นบ่ยัยงไ่ครัว,ว,วแล้วครัวให้มันแขน็งๆจังหน่อยให้มันเข้ากันผสมปนเปลี่ยนไปแล้วก็แล้วก็วกป้ามันเย็นก่อน เย็นจักหน่อยแต่หอนขึ้นไปมันลวกมือเกิดอะไรส่วนใบตองนี่ตัดได้จากมือตัดม้วนตัดม้วนอ๋อม้วนแล้วตากแดดก่อนบอ่แดดตากลวกอ๋อลวกจากนาทีลวกนี่ สองนาทีอยู่นาทีเดียวแล้วแต่น้ำ้าน้ำมันน้ำห่อนนี่ครจะลวกข้าวเดียวไบตองนี่ทำให้เห็ดอะไรนี่มันแตกทิม่มเลยใบตองก,<ป>ตงกล้วยท่านี่ใจเผ็ดนี่หมกเ้าแจงมกเผา มีใจเดียวมั้งคือดวาไล่ใจสนุกหักเดียวใจเดียวเนี่ยเดี๋ยวใจมัวเมาใจกล้วยเอามืโอ้โหนี่เบิ้งฉักเดียวพี่นุ๊กมีแต่มีแต่คนเซี่ยงซ่านในการเด็ดข้าวต้มมันเพราะว่ามือดดิ เตรียมไปทำบุญไปใส่บาทิได้ซีมแล้วนะวัดสุขพั่นเห็ดเอาใจกลัวเห็ดนี่ลูกไส้ลูกไส้ลาเพั่นซอยเห็ดคี่กันต้องนีที่กันซอยแหงลังเจมีด้ กลุย่ยเขาออ,ออกไปเบิ่งข้างนอกพอพอ,พองามเลยเกิดสานาเสด้หุ่นดีอันไอ้หน่ <c oughs> <c oughs> เล่นน้ำเพียนนี่เนซอยกัน Đây chắc hồ rồi, ba, Đây nó một nghìn mười một phần gà mỏ sôi, phần gà ăn bò, mà bây giờ bỏ nó, phần mì online, ai chứ mấy <laughs>

โอ้ตายคนเยอะชิมชิมชิมทำไาแต่ฝืนากแดมาอบยตุ้ยตุ้ยมาตุ้ยตุ้ยตุ้ยตยตุ้ย้ยตุ้ยต้ยตุ้ยตุ้ยตุ้ยตยตตุยตุ้ยตุ้ยตยตตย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 ้ยตต้ยตยตตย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 ตายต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 ้ย

may phan chot chot come on ta in chot lo yeng ni lu ni ni mu ko le ai ma kan chot lo ta ma chot lo ng ko ban pen ko ne mu ki te ni เราไม่มาทั้งขาลไม่มาทั้งสาขานับเปลวีนับเปลวตัวเองให้เขามันแน่นยุ่งเลยพับไม่สนุกกรุบขนาดเลยแสเน้นลึกล้างกรุกขนาดงานมันป่าเนี่ยไปเหยีบบลเล็บสองคน 对，一下嗯。嗯去。对、嗯、呀，对、嗯、呀，对、嗯、呀，对